ว้าว วันนี้นะครับเราอยู่ใน IL ครับ แล้วก็ พี่ของผมที่ไม่รู้อยู่ไหนแล้วนะ ไปไหน โอ้ my god มีตัวอะไรวะเนี่ย มันน่าจะไม่กัดผมนะ เฮ้ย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  ไหนกระตุกโอ้ยตาย ไอ้น้องตายเลย ยิง แล้วตอนนี้พี่ผมอยู่ไหนไม่รู้ เหลือ โอเคอยากเข้าไปเลยเพราะมันโหดร้ายอย่าง จะทำอะไรเนี่ย ถ้ามีเสียง ข้าวหมู กินน้ำไม่เป็นนี่ ตัดไม้หน่อย ไม้ไปทำอะไรได้อะ ฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 ชิบบี้ล็อก ฮะ คืออะไรอะ ยากเลยอ่ะเอ้ย นั่นตัวอะไรน่ะ ดำน้ำ เดี๋ยวจะฆ่าอีกโอ้ ฮะ โอ้ นึกว่าจะเมาเกินไปจนเห็นยมทูตไม่รู้ มันเลือดไม่ไหล ไม่มีอะไรทำมาว่ายน้ำเล่นแทนหรือ ไม่ถูกก็กิน ยังไม่ตักอะไรเลย ยังไม่รู้ที่ไม่รู้อะไรเลย ว้าว มันจะ อะไรไม่รู้นะ ผมกำลัง หาหมู่บ้านอยู่ ดูน้ำดิโคตรสวย เอฟเฟกต์อะโคตรสวย นี่ตายก่อนจะได้ไปเกิดที่เดิม เฮ้ย ทำไมมันกระตุก เฮ้ย พี่ผมอยู่ตรงไหนพี่ ผมก็ไม่รู้ ฮะ บั๊ก หรือว่าตัวเรากระตุก ไม่ใช่อ่ะ มันจะไม่ได้เกิดจากบั๊ก แต่ตัวเรากระตุก ก็คือผมไม่ค่อยดีนะ ที่นั่นอะไรนั่นน่ะ ที่ทำที่ตายอยู่แล้ว มันก็เลยเอาไว้สู้ที่หลังดีกว่า โอ้โห ทำไมว่าแบบนี้เนี่ย เฮ้ย โอ้โห อ๋อ เยสเซอร์ โดนทีพี มีจุดเกาะมันจะเตี๋ยวหน่อยฮะ ผมไม่เอาแล้ว ไปแล้ว โอเค งั้น EP แรกก็ได้จะจบไปเพียงเท่านี้นะ เพราะว่านี่มันเกินเวลาแล้ว บ๊ายบาย